เคล็ดลับเดิน Wedding Fair ยังไงให้ได้ของที่คุ้มค่ามาดูกันค่ะ เวลาไปเดินแฟร์ใช่ไหมคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยก็อยากจะได้ของถูกด้วย แล้วก็แน่นอนว่าทุกร้านเนี่ยก็จะมีของที่ราคาถูกมาบอกเรานะคะ แต่เราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่เราตั้งใจไว้ค่ะ วันนี้นิวก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกร้านเนี่ยก็อาจจะบอกในเรื่องราคาที่ถูกนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ เราก็ต้องอย่าลืมที่จะขอจับสินค้าจริง หรือว่าของจริงนั้นๆด้วยนะคะ ว่าคุณภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณภาพดีหรือเปล่าเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยเขาจะบอกของที่ราคาถูกค่ะ แต่ว่าสินค้าจริงเนี่ยไม่เป็นอย่างที่เราหวังเอาไว้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้ามาถึงในงานแล้วก็ต้องขอจับของจริงสัมผัสของจริงดูให้แน่ใจก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยแค่เรื่องราคาอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องดูที่คุณภาพด้วยนะคะ อย่างที่2นะคะ เวลามางานใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งของแถมแล้วก็ของโปรโมชั่นอะไรต่างๆ เยอะเลย อันนี้เนี่ยเราต้องดูให้ดีนะคะ เพราะของแถมบางอย่างเนี่ยอาจจะมีชื่อเหมือนกันหรือว่าชื่อคล้ายๆกันเนี่ยอาจจะทำให้เราสับสนค่ะ อันนี้เราก็ต้องขอเขาดูเลยว่าเอ้ยของแถมหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่น e-card กับ wedding website เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ e-card บางทีอาจจะเป็นรูปถ่ายที่ส่งให้กันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเว็บไซต์หรือว่า mobile wedding card เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์จริงๆเลยค่ะ ที่สามารถเข้าไปได้มีดูแกลเลอรี่รูปได้นะคะแล้วก็ยังสามารถลิงก์ไปที่ Google Map ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ ที่เราจะต้องเช็คให้ดีค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ อันนี้อาจจะดูแค่ในงานไม่ได้ค่ะ เราอาจจะต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นว่าร้านเนี่ยมีเว็บไซต์ไหมมีแฟนเพจหรือเปล่า follower เป็นยังไง เปิดมานานหรือยังนะคะ รวมถึงดูรีวิวหรือว่าข้อมูลต่างๆ ดูว่าเพจเนี่ยมีการอัปเดตอยู่ตลอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราแต่งงานครั้งเดียวใช่ไหมเราก็คงจะไม่อยากมาปวดหัวหรือจะต้องมาตามเรื่องราวอะไรต่างๆ ภายหลังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ หวังว่าใครที่มาเดินแฟร์เนี่ยก็จะได้ของที่คุ้มค่ากลับไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็มาเจอ Manita Wedding ค่ะ ได้ที่ Wedding Fair ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ค่ะ 11 โมงถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ ก็มาเจอกันในงานค่ะ มาจับของจริงนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับทีมงานของเราค่ะ แต่งงานทั้งทีเลือกให้ดีที่สุด เลือก Manita Wedding นะคะ แล้วพบกันค่ะ